สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณที่สนับสนุน Brighter นะครับ มาดูกันเลยนะครับกับ Brighter B7 นะครับ ของที่จะได้จะเป็นแพ็กเกจ ในแพ็กเกจแกะออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีหัวชาร์จอยู่แยกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล่อง ในการเปิดกล่องนะครับ นิดนึงนะครับ ตัวเปิดกล่องคือตัวนี้นะครับ ให้ดึงขึ้นนะครับ ส่วนเวลาปิดเนี่ยไม่อยากให้กดตรงนี้นะครับ มันจะมีความยุ่งยากจะไม่สะดวกไม่คล่องตัวนะฮะ กดตรงนี้นะครับ ดึงตรงนี้เปิดนะครับ กดตรงนี้เพื่อปิดผมทำให้ดู เปิดดึงตรงนี้ปั๊บ ส่วนเวลาปิดเนี่ยถ้าดึงตรงนี้มันจะมีความ ฝืดๆนิดนึงนะครับ มันจะแพ้กับการที่เรากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ กดด้านบนเพื่อเปิดเพื่อปิดนะครับ ดึงด้านล่างเพื่อเปิดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เพื่อปิด เราใช้อย่างนี้ก็จะสะดวกนะครับ โอเคมาดูกันเลยนะครับ ข้างในจะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ จะมีไฟฉายนะครับ แท่นชาร์จ แล้วก็ตัวถ่านนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ให้ชาร์จถ่านก่อนเลยเนาะ ก็เริ่มจากเอาหัวชาร์จออกมาก่อนเลยนะครับ หัวชาร์จเนี่ย แท่นชาร์จเราสามารถชาร์จได้กับช่อง USB นะครับ 1A ทั่วไปได้เลยนะครับ แต่ว่า บางคนเอาไปใช้กับพวกโทรศัพท์ fast charge นะครับ พวกนั้นจะมีปัญหานะครับ จะทำให้ชาร์จได้ไม่เต็ม หรือ มีการกระชากของไฟที่มากเกินไปนะครับทำให้ถ่านเสียหายได้เนาะ ก็ให้ตรวจสอบนะครับ พวกช่อง USB จากคอมพิวเตอร์ในรถเรา หรือว่าช่องอุปกรณ์พวกเครื่องเสียงอะไรพวกนี้ที่เขาเขียน 1A ธรรมดา หรือว่าปลั๊กไฟปลั๊กพ่วงที่มันมีช่อง USB 1A ธรรมดา หรือว่า 2A เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ 1A ใช้ได้ 2A ใช้ได้ ยกเว้นพวก fast charge นะครับ พวก fast charge ใช้ไม่ได้เนาะ พวกโทรศัพท์ fast charge ใช้ไม่ได้ก็อ่านดูที่ตัวนี้นะครับ หรือใช้อันนี้แหละของที่ร้านให้ไปเนี่ยจะเป็นของ Energy นะครับ จะเป็นของมอก.ประเทศไทยเนาะ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ มาดูในส่วนของแท่นชาร์จกันนะครับ แกะออกมาปั๊บจะมีซองอยู่ นะครับ ด้านในจะเป็นพวกใบรับประกันกับคู่มือนะครับ สามารถอ่านดูได้นะครับ ภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็ในซองนี้ก็เอาไว้เดินทางครับ เวลาที่เราเก็บรวบรวมของมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ใส่หัวชาร์จรวมไปด้วยได้นะครับ เวลาเดินทางเราก็ไปเป็นแพ็กเกจอย่างนี้เป็นชุดชาร์จเราเนาะ โอเค ก็ ในส่วนของในถุงเนี้ยก็จะมีตัวแท่นชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวสาย USB นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะฮะว่าสามารถเสียบได้กับ ช่อง 1A 2A ทั่วไปได้เลยนะครับ เราก็เสียบเข้าไป ทีนี้เวลาที่เสียบตัวนี้ครับ หลายคนบางคนเสียบแบบกล้าๆกลัวๆเนาะ เสียบแบบแตะๆอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าไฟไม่เข้า มันเสียบเข้าไปนิดนึง ดันนิดนึงนะครับ ดันให้มันดังกึก มันมีความรู้สึกว่าดังกึกคลิกนิดนึงนะครับ แล้วก็โอเคอย่างนี้จะพร้อมใช้งานแล้ว ทั้งสองส่วนนี้นะครับ ทั้งตัวหัวชาร์จแล้วก็แท่นชาร์จเนี่ย เป็นวัสดุกันไฟดูดนะครับ แล้วก็กันการลามไฟด้วย หมายความว่าถ้าเกิดการผิดพลาดใดๆขึ้นมาเนี่ย มันช็อตหรือมันอะไรเนี่ย บ้านเรามันร้อนเนาะ บางทีมันร้อนมาก มันร้อนมาก มันช็อต มันก็จะช็อตอยู่อย่างนี้ครับ จะไม่มีการลุกติดไฟใดๆ เพราะงั้นจะปลอดภัยเนาะ แล้วก็ถ้าเด็กมาจับอะไรพวกนี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นมอก.ประเทศไทยใช่ไหม ไฟจะจ่ายอยู่ที่แค่5โวลต์เนาะ บางทีเราเสียบแท่นชาร์จไว้อย่างนี้ แล้วเกิดอุบัติเหตุ น้ำหกเอยหรือว่าเด็กมาจับเล่นอะไรเงี้ย จะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ จะมีกระแสไฟแค่5โวลต์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตรวจสอบหัวชาร์จนะครับ ว่าใช้ที่แบบเป็น 1A ธรรมดาถูกต้องเนาะ หรือใช้ของเราเนี่ยนะ ปลอดภัยมั่นใจได้เลยนะครับ โอเคก็ก่อนใช้งานเนี่ยต้องชาร์จถ่านก่อนเนาะก็เสียบหัวชาร์จเข้าไปนะครับช่อง USB อย่างนี้ปั๊บโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของถ่านก่อนนะครับถ่านจะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับกล่องกระดาษเพื่อกันการกระแทกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้นะครับไม่ให้ถ่านเกิดความเสียหาย ทีนี้มาอีกชั้นหนึ่งก็จะมีซีลอีกชั้นหนึ่งเป็นซีลตัวถุง ตัวนี้เป็นถุงกันไฟฟ้าสถิตนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดไฟฟ้าสถิตเพราะว่าตัวถ่านเนี่ยสมมุติว่า กระแสไฟมันหมดจากตัวถ่านนานๆนะครับประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยถ่านมันก็จะเดทเลยฮะมันจะเสียหายถาวรเนาะเพราะฉะนั้นตัวของเราเนี่ยก็จะมีซีลกันไฟฟ้าสถิตไว้เพื่อไม่ให้กระแสไฟมันรั่วไหลเข้าไหลออกเพื่อมากระทบกับตัวถ่านเราเนาะเพื่อให้กระแสไฟมันเก็บไว้ก็ตัวนี้ก็ฉีกปกตินะฮะฉีกฉีกฉีกปุ๊บดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็จะอีกส่วนหนึ่งมันจะมีซีลชั้นที่2นะครับเป็นซีลหุ้มอย่างนี้นะครับ ตัวนี้แกะระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าไปแกะโดนขอบดำๆเนี่ยตัวสีดำนี่คือซีลจริงนะอย่าไปแกะเนาะ โอเคให้แกะตัวสีใสๆหรือว่าสีออกอมฟ้าอมม่วงนะครับวิธีแกะเนี่ยบางทีเราคัตเตอร์ไปกรีดเนี่ยเราจะไปโดนตัว ไอ้สีดำข้างในทำให้เสียหายได้เนาะมันจะทำให้ถ่านเราเสียยังไม่ได้ใช้เลยเสียซะแล้วอะไรเงี้ยก็ให้ดึงขึ้นมาครับใช้เล็บได้แหละเกี่ยวดึงขึ้นมานะใครแรงดีก็เอาเล็บได้แหละฉีกกระชากให้มันขาดไปเลยนะครับหรือถ้าใครไม่ค่อยมีแรงก็ดึงให้เพเยออย่างนี้ก่อนเนาะเพเยออย่างนี้เสร็จแล้วก็เอากรรไกรขีบปลายนิดนึงให้มันเป็นขอบตัดนิดนึงโอเคพอเป็นขอบตัดอย่างนี้มันก็นะพวกถุงมีรอยขาดนิดนึงมันก็ดึงได้เลยเนาะโอเคทีนี้ก็จะพร้อมใช้ยังไม่พร้อมนะไฟจะมีอยู่แค่ประมาณ25% 30% ประมาณนี้เพื่อรักษาสภาพถ่านก่อนใช้แนะนำให้ชาร์จให้เต็มนะครับ ก็เสียบ ตรวจสอบความพร้อมของแท่นชาร์จก่อนนะครับเสียบปลั๊กไฟบ้านธรรมดาเลยเนาะไฟจะขึ้นโชว์สีเขียวนะฮะ ไฟจะขึ้นโชว์สีเขียวทีนี้กล้องผมเนี่ยมันจะ สีมันจะเพี้ยนนิดนึงผมให้ดูนะมันจะเขียวแบบนี้นะ ดูที่แสงสะท้อนที่ตัวกระดาษนะมันจะเขียวอย่างนี้นะ มันจะเขียวอย่างนี้ทีนี้พอเสียบไปเนี่ยมันจะต้องโชว์สีฟ้าเพื่อแสดงสถานะว่ากำลังชาร์จอยู่นะสีฟ้าอย่างนี้นะดูที่ตัวกระดาษเนาะ จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะถ้าดูตรงนี้สีมันจะเพี้ยนดูที่ตัวกระดาษ นะครับจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับระหว่างที่ชาร์จเนาะพอเต็มปุ๊บมันจะตัดเป็นสีเขียวพอเขียวปุ๊บเราก็พร้อมใช้เลยแล้วก็ถ่านออกมา ปุ๊บ มาใช้ได้เลยเนาะเสียบถ่านเข้าไปที่ตัวไฟฉายนะครับเอาขั้วบวกเข้าก่อนเนาะเอาขั้วบวกเข้าก่อน สังเกตที่ตัวถ่านเนี่ยก็จะมีเขียนบวกบอกอยู่แล้วขั้วบวกขั้วลบ เขาจะเขียนบอกอยู่ บวกกับลบหรือสังเกตง่ายๆด้านที่มีรูๆเนี่ยฮะรูๆนี้เป็นตัวกันแรงดันเกินสมมุติว่าถ่านเกิดการผิดพลาดของการทำงานช็อตข้างในเนี่ยแทนที่มันจะระเบิดปุ้มออกมาเนี่ยตัวนี้จะฉีกเป็นเศษเหล็กออกมาเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นวาล์วเล็กๆอยู่มันก็จะเป็นแบบ พร้อมที่จะฉีกขาดแล้วก็จะปล่อยตัวพวกแรงดันลมหรือน้ำเนี่ยออกมาตามรูข้างๆนี้แล้วก็จะไม่อันตรายกับเราเนาะ โอเคด้านที่มีรูนะเป็นขั้วบวกเข้าก่อนเนาะถ่านถ้าสมมุติว่ามีรอยฉีกขาดใดๆแนะนำให้ปรึกษาทางร้านก่อนใช้งานนะครับเพราะไม่งั้นมันจะเกิดการช็อตได้เนาะเอาขั้วบวกเข้าก่อนปุ๊บ เข้าไปแล้วก็ ปิดฝานะครับปิดฝาให้สนิทเนาะเพราะว่าตัวเนี้ย เวลาที่เราเก็บไฟฉายเนี่ยบางทีเราใช้วิธีการถอยเกลียวนิดนึงสักครึ่งรอบหนึ่งรอบเนี่ยจะเป็นการป้องกันการเปิดปิดโดยไม่ตั้งใจเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลวมนิดนึงเนี่ยจะเปิดปิดไม่ติดเลยเนาะเวลาเราเก็บเข้าไปในเป้อย่างเงี้ยเราก็ถอยสักหนึ่งรอบสองรอบอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะไม่หลุดแล้วก็ถ้ามันไปเผลอกดโดยไม่ตั้งใจก็จะไม่มีการเปิดโดยไม่ตั้งใจเนาะ เวลาพร้อมใช้งานแล้วก็บิดเข้าไปปั๊บโอเคนี่การใช้งานการกด ไฟฉายจะมี2แบบนะแบบแรกคือกดเต็มกดเต็มก็คือการกดลงไปเลยนะให้มันดังคลิกอย่างเงี้ยฟังเสียง อย่างนี้คือการกดเต็มใช้สับเปิดปิดเนาะ อีกแบบหนึ่งคือการกดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็คือเราเอานิ้วโป้งเนี่ยกดลงไปครึ่งหนึ่ง ไม่มีเสียงนะแล้วเราปล่อยมือจะเป็นการเปลี่ยนโหมดถ้ากดเต็มจะเป็นการเปิดปิดถ้ากดครึ่งหนึ่ง จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะเรากดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ปล่อยครึ่งหนึ่งแล้วก็ปล่อยอ่ะมาดูกันเปิดขึ้นมาไฟฉายอย่างนี้นะครับเวลาเราเปลี่ยนโหมดเราก็ใช้วิธีการกดครึ่งหนึ่งแล้วปล่อยเนาะ กดครึ่งหนึ่ง อย่างนี้แสงมันจะดับไปแต่เราไม่ดังคลิกนะถ้าดังคลิกนี้กลายเป็นปิดโอเคเรากดลงไปครึ่งหนึ่งพอแสงดับเราปล่อยมือจะเป็นการเปลี่ยนโหมดไปเรื่อย นะอันนี้คือโหมดที่1ได้320ชั่วโมงเนาะ แล้วก็โหมดที่2อันนี้จะได้8ชั่วโมงเนาะ โหมดที่3อันนี้จะได้อยู่2ชั่วโมง โหมดที่4อันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งโหมดที่5เป็นโหมดแรงสุดเทอร์โบเนาะตัวนี้โหร้อนมือเลยตัวนี้ก็จะได้ประมาณชั่วโมงเดียวเนาะโอเคทีนี้เวลาใช้งานปกติเราก็เปิดมาอย่างนี้ปั๊บแล้วเราก็ใช้การกดครึ่งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนโหมด สังเกตว่ากดไฟจะดับปล่อยมือจะเปลี่ยนโหมดกดไฟจะดับปล่อยมือจะเปลี่ยนโหมดถ้าเรากดจนดังคลิก เปิดมาจะเป็นโหมดเดิมนะครับจะเป็นการจำโหมดดูนะ อันนี้คือโหมดเบาสุดของผมนะเวลากดเต็มจะเป็นการปิด เปิดปกติ ทำกี่ครั้งก็จะได้โหมดเดิมเนาะมันเป็นการจำโหมดสมมติเราอยู่ที่โหมดแรงสุดเนี่ย เวลาเราปิดเปิดขึ้นมามันจะเป็นโหมดแรงสุดตลอดเวลา อ๋ออันนี้มันกดเร็วไปถ้ากดเร็วๆมันก็เป็นการเปลี่ยนโหมดได้นะแต่ไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้นะฮะ ให้ใช้การกดครึ่งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนโหมดเนาะ โอเค อย่างนี้แล้วก็กดปิด แล้วกดเปิดขึ้นมา โอเคจะเป็นโหมดเดิมจะเป็นการจำโหมดอัตโนมัติเลยนะฮะแล้วเวลาเปลี่ยนโหมดก็ให้กดครึ่งหนึ่งแสงจะดับไปแล้วก็ปล่อยมืออย่างนี้แสงจะดับไปก็ปล่อยมืออย่างนี้ แล้วมีโหมดซ่อนอีกโหมดหนึ่งคือโหมดกระพริบให้การทำการ double click เนาะ double click คือการกด double tap คือกดครึ่งเดียว2ครั้งกึกกึกอันนี้ต้องฝึกหน่อยนะ แต่ว่า เดี๋ยวก็จะชินฮะ กดประมาณนี้ฮะกดครึ่งหนึ่งไม่ให้มีเสียง2ครั้งเบิ้ลเข้าไป อ่ะอันนี้ก็ฝึกนิดนึงแล้วก็คล่องฮะกดเต็มเปิดปิดกดครึ่งเปลี่ยนโหมดกดครึ่ง2ทีกระพริบฮะต้องใช้เวลาซ้อมนิดนึงแนะนำให้ใช้โหมดก็คือ ใช้งานปกติเนี่ยโหมดแรงสุดจะร้อนเร็วมากนะครับ อันนี้คือพวกไว้ใช้ในเต็นท์หาของในเต็นท์อะไรเงี้ย เนาะแสงก็จะเพียงพอต่อการใช้งานในเต็นท์สบายๆส่องได้สัก 4-5 เมตรละสบายๆเนาะแล้วก็ถ้าเราใช้งานทั่วไปปกติเวลาเดินทางเนี่ย เดินเท้าอะไรเงี้ยใช้ประมาณโหมด2เนี่ยครับอยู่ได้8ชั่วโมงเนี่ยพอๆแล้วครับได้ประมาณ 5-60 เมตรสบายๆแล้วทีนี้เวลาเราส่องระยะไกลขึ้นประมาณสัก100เมตรเราก็ใช้สักโหมด3ให้ใช้2โหมดนี้เป็นหลักเนาะไฟฉายจะได้ไม่ร้อนมากและไม่กินพลังงานมากทีนี้เวลามีความจำเป็นต้องส่องไกลแล้วก็ซัดไปครับโหมด4ครับโหมด5ครับมันก็จะได้ไกลมากเกิน600เมตรแน่นอนนะครับตัวสำหรับโหมด5เนาะ ก็ประมาณนี้ทีนี้จะมีปัญหาหนึ่งที่หลายคนประสบพบเจอบ่อยทักมาทางร้านไฟฉายเสียครับไฟฉายเสีย คือบางทีเปิดมาเนี่ย แล้วเป็นโหมดแรงสุดใช่ไหมฮะแล้วมาตัดเบาอย่างงี้ กระพริบกระพริบแล้วตัดเบาคนก็บอกว่าไฟฉายเสียทักมาพี่ไฟฉายกระพริบตลอดเลยไม่ได้เสียอะไรนะให้ตรวจสอบถ่านกันเลยนะครับเป็นถ่านหมดอันนี้ผมใช้อีกตัวหนึ่งซึ่งถ่านหมด เสียบไปแล้วฮะเพื่อทดสอบให้ดูเนาะมันจะเป็นการกระพริบอย่างเงี้ยกระพริบอย่างเงี้ยคือการเตือนถ่านหมดเนาะเราจะเปิดโหมดแรงสุดไม่ได้เลยพอเราเปิดโหมดแรงสุดปั๊บเนี่ยไฟฉายจะตัดกระพริบปุ๊บ แล้วก็ตัดมาเบา ตัดมาโหมดกลาง อย่างเงี้ยครับแล้วก็กระพริบเป็นจังหวะเรื่อยๆเรื่อยๆเตือนนะครับว่าถ่านหมดให้รีบชาร์จถ่านเนาะเพราะถ้าถ่านหมดนานๆอย่างที่แจ้ง ถ้าเราฝืนใช้อย่างนี้จนถ่านหมด ไฟฉายดับไปเลย ถ่านจะเสียถาวรเนาะถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ รีบรีบไปชาร์จซะแต่ถ้าเราจำเป็นเราติดป่าจริงเราก็ปิดไว้ก่อนแล้วก็พยายามใช้โหมดเบา โหมด1หรือโหมด2เพื่อประหยัดพลังงานไว้นะครับ ซึ่งโหมด1ก็จะลากได้เป็น100ชั่วโมงเนาะถ้าเราต้องการแบบติดป่าจริงขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยแล้วก็ใช้โหมด1เป็นหลักอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้โหมด2บ้างสลับกันเพื่อขอความช่วยเหลือ ตัวเนี้ยถ่านของผมเนี่ยใส่เป็นถ่าน18650เนาะ รุ่นนี้จะไม่ได้มีปลอกถ่านไปให้เนาะ ถ้าเป็นถ่าน21700ในเซ็ตเนี่ยจะใส่ได้พอดีทีนี้ถ่าน18650ก็ใช้ได้ก็เสียบไปเลยนะครับเสียบไปเนี่ยแหละ จะมีการเคาะแคกนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะถ้าจำเป็นก็ใช้ไป ก็ใส่ได้เลย นะครับ เปิดปิดได้ปกตินะฮะ แล้วก็สปริงมันแข็งอยู่มันจะไม่มีการดิ้นคอกแคกเท่าไหร่เนาะแต่ว่าจะมีช่องว่างซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ถ้าจำเป็นก็ใช้18650ได้แต่มันก็จะหมดเร็วครับแนะนำให้ใช้ถ่าน หลักในเซ็ตเนาะตัว21700โอเคคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรเลยแต่ก็อยากจะตอบข้อสงสัยเนาะ เรื่องบางทีการเปิดปิดกล่องถ้าเป็นตัวนี้ก็จะพอดีเนาะ ถ่านสเปคของเขา21700นะครับ ก็ หลักๆทบทวนนะฮะ เปิดปิดกล่องที่มีปัญหากันบ่อยนะครับ เปิดปิดกล่องมีปัญหากันบ่อยนะฮะปิดไม่ได้ปิดลำบากก็กดด้านบนตรงนี้เป็นที่สำหรับปิดนะครับถ้าไปกดตรงนี้มันก็จะปิดยาก นะฮะกดตรงนี้มันก็จะรู้สึกว่าปิดยากปิดไม่ลงแล้วก็บอกว่ากล่องปิดยากไม่ใช่นะฮะตัวกดปิดคือด้านบนบริเวณนี้นะฮะตัวที่เพเยอไว้ดึงเปิดส่วนตัวที่เรียบไปกับกล่องเป็นตัวกดปิด นะครับ แล้วก็ตัวเพเยอตัวนี้ ไว้ดึงเปิดนะฮะ ถ้าเราไปกดตรงนี้เพื่อจะปิดมันก็จะรู้สึกว่าปิดยาก ออกแรงเท่าไหร่มันก็ จะยาก มันจะดีดกลับนะฮะ ให้กดตรงนี้เนาะ ถูกที่มันก็จะง่ายนะฮะ แล้วเราเปิดกระดึง ง่ายๆอย่างนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตัวแท่นชาร์จ สังเกตไฟด้วยนะครับ ก่อนถ้ามันพร้อมใช้งานเนี่ย ตอนที่มันพร้อมใช้งานเสียบโดยไม่มีถ่านจะต้องเป็นสีเขียวอย่างนี้ พอเสียบชาร์จจะต้องเป็นสีฟ้า สีฟ้าเท่านั้น นะครับ บางคนก็คือเสียบไม่สนิท ผมให้ดู ถ้าเราเสียบถ่านไม่สนิทอย่างนี้ อุ้ย <laughs> บางทีเราเสียบเราคิดว่าสนิทดีแล้ว แต่ว่าตัวถ่านเนี่ยมันไม่ได้ประกบสนิทนะครับ ไฟมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียว โอ้ยปลั๊กหลุดเลย บางทีเราเสียบอย่างนี้ แล้วเราไม่สนิทดี มันก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้ เราก็บอกว่าผมชาร์จตั้งนานแล้วทำไมไม่มีไฟ บางทีเราเสียบขั้วไม่แตะสนิทนะฮะ หรือขั้วเราสกปรกอะไรเงี้ย มันดีด มันดิ้นนิดนึงอะไรเงี้ย ทำให้มันไม่ได้ชาร์จอยู่ เพราะงั้นสังเกตนะฮะ ตอนชาร์จจะต้องได้ไฟสีฟ้าอย่างนี้เนาะ เพื่อชาร์จ แล้วรอจนเต็มเขียวนะครับ โอเค แล้วก็ไม่ต้องรอจนถ่านหมดนะค่อยชาร์จ เราจะเดินทางเราจะอะไรเงี้ย เราใช้ไปสัก ครึ่งหนึ่ง 50% แล้วก็ชาร์จได้แล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งรู้ได้ไงก็นับ runtime เอานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการกด อันนี้ต้องซ้อมกันนิดนึงเนาะ การกดก็ซ้อม ซ้อมนิดนึงนะครับ จะได้คล่องมือนะฮะ บางทีเราไปใช้ อย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเราใช้งี้งี้งี้ มันก็ทำให้ มัน เพี้ยนมั่ง ไม่ตรงจังหวะบ้างอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราไปกดมั่วๆเงี้ยบางทีก็เพี้ยนไม่ตรงจังหวะ จะเปลี่ยนโหมดกลายเป็นกระพริบ จะกระพริบก็กลายเป็นเปลี่ยนโหมดอะไรเงี้ย มันก็จะงงๆ ซ้อมกดให้มันถูกต้องนะครับ กดเต็ม ใช้ปิดเปิด ไฟฉายจำโหมดอัตโนมัติ เปลี่ยนโหมด ให้กดครึ่งหนึ่ง สังเกตว่าไฟจะดับ แล้วปล่อย กดไม่มีเสียง ถ้ามีเสียง คือการกดเปิดปิด กดครึ่งหนึ่ง จะไม่มีเสียง เพื่อการเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็ double มัน เพื่อเรียกโหมดกระพริบออกมานะครับ ซ้อมนิดนึง แล้วก็ถ้าไฟฉายเกิดอาการ ตัดเบากระพริบ ให้ชาร์จถ่านนะครับ ตรวจสอบชาร์จถ่านเป็นอย่างแรก นอกจากนี้ถ้ามีปัญหาอะไรทักเข้ามาได้เลยครับ ยินดีบริการ แต่ อยากให้ตรวจสอบเรื่องพวกนี้ก่อนนะครับ บางทีกว่าผมจะตอบมันไม่ทันการ แล้วก็พี่เกิดความกังวลใจ ผมเกิดความไม่สบายใจเนาะ ถ้าตัดกระพริบอย่างนี้ ชาร์จถ่านเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ยาวเลย 15 นาที ใครมีข้อสงสัยก็ ทักมาได้เลยนะครับ ยินดีตอบทุกประการนะครับ ขอบคุณครับผม